เวลา 17:20 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานหาดใหญ่ไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี เวลา 18:32 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในการพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 17 ประจำปี 2567 สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคม 2567 เพื่อส่งเสริมให้ชาวไทยมุสลิมได้รู้หลักธรรมคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้อย่างถ่องแท้และปฏิบัติอย่างถูกต้องตรงต่อพระมหาคัมภีร์ตลอดจนเป็นการส่งเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันและระหว่างพี่น้องต่างศาสนิก ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฮับกีกาดามุงผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2566 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นายสมานก็พิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทยมีใจความโดยสรุปกล่าวถึงคำสอนที่จะให้ยึดถือการปฏิบัติละหมาดให้ถูกต้องโดยมีศาสดานบีมูฮัมหมัดเป็นแบบอย่างและหลักการศรัทธาหลักการยอมรับการฟื้นคืนชีพหรือการเกิดในโลกหน้า จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานประจำปี 2567 ฝ่ายชายได้แก่นายอานัทวาโดครูสอนศาสนาสาขาอิสลามโรงเรียนมหัดอิสลามอิมานียะมูลนิธิจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมกับพระราชทานถ้วยรางวัลผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานประจำปี 2567 ฝ่ายหญิงได้แก่นางกันทิมาอีซอเป็นครูสอนวิชาประวัติศาสตร์และวิชาอัลกุรอานโรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์มัธยมกรุงเทพมหานคร และพระราชทานถ้วยรางวัลแก่รองชนะเลิศอันดับที่ 1 รองชนะเลิศอันดับที่ 2 รวมทั้งรางวัลชมเชยรวมจำนวน 12 รางวัล โอกาสนี้นายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีขอดุอาและขอพรจากพระเจ้าถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์แล้วมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิดกับผู้นำศาสนาอิสลาม วันนี้เวลา 14:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์สุภสวัสดิ์ชัชวาลรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการร้านธรรมศาสตร์กาชาดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นำนางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัด และข้าราชการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคู่สมรส เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ในโอกาสนี้ประธานสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดผู้อุทิศปฏิบัติงานในการขับเคลื่อนภารกิจของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานรางวัลเพชรดอกแก้วประจำปี 2567 และผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 พร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำผู้ได้รับพระราชทานทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาก่อนเดินทางไปปฏิบัติงานณต่างประเทศดังนี้ นายคณินหอสิริพรคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวณัฐนิชามานะบริบูรณ์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นางสาวพิณประภาตั้งประดับเกียรติคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นายสุภกฤษโคสิตบวรชัยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล นายสุวินัยจิระบุญศรีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในโอกาสนี้คณะกรรมการดำเนินการโครงการร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเรือกอและเรือยอกองและเรือคชสีห์ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี 2567 ณ พระพลาที่ประทับริมเขื่อนท่าพระยาสาย อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส การแข่งขันดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในงานของดีเมืองนราประจำปี 2567 ในปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 26-28 กันยายน 2567 แบ่งเป็น 3 ประเภท เรือกอและมีทีมเรือเข้าร่วมการแข่งขัน 24 ทีม เรือยอกองมีทีมเรือเข้าร่วมแข่งขัน 16 ทีม และเรือคชสีมีทีมเรือเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 12 ทีม รวมทั้งสิ้น 52 ทีม และมีเรือจากประเทศมาเลเซีย 2 ทีมเข้าร่วมด้วย ผลการแข่งขันประเภทเรือกอและรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเรือฮังตูวะ เรือยอกองรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเรือเทศบาลเมืองตากใบ และเรือคชสีรางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมเรือตลาดน้ำยะกังเอ ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ และเข้ารับการรักษาพยาบาลดังนี้ อาสาสมัครทหารพรานเทพนิมิตกลิ่นบุญแก้วเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพราน 4805 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเหตุเกิดณบริเวณหัวสะพานถนนสายตันหยงมัดตอลังบ้านตะโละหมู่ที่ 1 ตำบลตันหยงลิมออำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2567 จ่าสิบตำรวจขจรพลเพชรกูลจ่าสิบตำรวจดำเนินยุทธสง่าปูและสิบตำรวจโทสุภวิทย์ป้องแก้วกำลังพลกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน 41 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดขบวนรถเคลื่อนย้ายกำลังพลขณะเดินทางกลับที่ตั้งเหตุเกิดณบริเวณหัวสะพานลาคอตำบลตะบิ้งอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 กำลังพล3รายนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่และกำลังพลรวมทั้งครอบครัวเป็นล้นพ้น ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายจังหวัดเชียงรายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บรรจุสิ่งของพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 3,271 ถุงเพื่อเชิญไปมอบให้กับครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่มีเด็กแรกเกิดจนถึง 2 ขวบ โดยจะเชิญไปมอบให้กับครอบครัวราษฎรในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจำนวน 3,112 ครัวเรือน และจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 159 ครัวเรือน เพื่อนำไปใช้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เวลา 8:55 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวาย สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรยุคที่ 4 พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน นับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2537 เป็นต้นมา คณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใสในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน จากนั้นเสด็จไปณพระอุโบสถประทานพระวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนำนางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 พร้อมคู่สมรสจำนวน 53 คนเฝ้าเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการ ที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้ร่วมปฏิบัติงานในคณะกรรมการต่างๆของมหาเถรสมาคมซึ่งสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานกรรมการมหาเถรสมาคมอาทิโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกเหนือจากการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประชาชน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่ 1 และวันที่ 18 ตุลาคม 2567 และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ 13 ตุลาคม 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1-18 ตุลาคม 2567